สวัสดีครับอ่ะก็ใช้เสียงพอประมาณนะฮะ มาทำประโยชน์จากเพลงเก่าๆกันบ้างนะครับ ก็ที่เล่นให้ดูเมื่อกี้นี่ก็เป็น ทุกคนก็คงคงทราบนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นเก่ารุ่นใหม่ที่เล่นกีตาร์เนี่ย เพราะเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงบรมครูเหมือนกันนะครับ กับ Smoke Smoke on the Water นะครับอ่ะต้อง Smoke on the Water เออประมาณนี้ วิธีการเล่น riff ตอนท่อน intro หรือท่อนก่อนที่จะขึ้นหรือเป็น riff ที่เขาใช้ตลอดทั้งเพลงเนี่ยมันเขาก็ใช้คู่คู่ perfect นะคู่สี่นะจะเรียกว่าคู่ห้าก็ได้ จริงๆคือเสียงนี้ จริงๆก็น่าจะเป็นคู่ห้านะครับก็คือ เล่นอย่างนี้ แต่เขาใช้โน้ตตัวบนเออแต่ถ้าถามว่าเป็น อย่างเงี้ย จริงๆโน้ตหลักคือที่จะใช้คือโน้ต เพราะมันอยู่เพราะมันอยู่ในคีย์ B flat ก็คือ G minor นะฮะ ก็จะใช้ G minor pentatonic เป็นหลักอยู่ตรงไหน blues rock Melodic เป็น C major นะ นะ มีเพื่อนๆฝรั่งบางคนนะครับตอนที่ผมทำ Facebook อยู่ เขาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากนะเขาบอกว่า ถึงไม่แปลกใจว่ามือกีตาร์ blues rock หลายๆคนที่เขารู้จักที่มีชื่อเสียงในอเมริกา ได้ออกมาพูดว่าเพลงที่สมควรที่จะ improvise และสมควรที่จะเล่น riff หรือแจมร่วมด้วยกับเพลงนั้นก็คือ Smoke on the Water นี่เองเขาพูดกันนะเขาพูดกันเขาคอมเมนต์ให้ผมตอนนั้นตอนสมัยนี้ผมยัง ซนๆอยู่ใน Facebook นะครับแต่นี้ปิดไปแล้ว Facebook เหตุผลเพราะเบื่อที่จะเล่น Facebook นะฮะก็แค่นั้นเหตุผลแค่นั้นมีเพื่อนเพื่อนติดตามหลายหมื่นเลยนะ ผมว่าโอ้โหถ้าเปิดตอนนี้น่าจะติดตามเยอะนะครับ เคยไลฟ์คลิปหนึ่งเนี่ยมีฝรั่งทั้งนั้นเลยทั้งบราซิลทั้งอเมริกาใต้ทั้งต่างชาติทั้งอเมริกันยุโรปที่เป็นเพื่อนเนี่ยเข้ามาดูถึง สามหมื่น กว่า ไอ ดี นะโอ้ผมยังตกใจแล้วว่าใครมาดูกันนักหนานะปรากฏว่าเขาเอาไปแชร์ในเว็บ เว็บเพื่อนๆเขาที่เล่นกีตาร์กัน คนเข้ามาดูเยอะนะผมจำได้ครั้งนั้นไลฟ์อยู่ตอนนั้นไลฟ์ที่บ้านสวนนี่แหละนะครับ กับเพลงพวก funky เพลงพวก blues rock อะไรพวกนี้นะครับมาดูกันอ่ะ นะน่าจะเห็นนะบางคนอาจจะเล่นแบบนี้ อย่างนี้ก็ได้นะก็คือจะเอาโน้ตสองตัวนี้ ผมจะเล่นแบบใช้ปลายนิ้วจับเลย วิธีการดีดก็คือ ผ่านสองสายแล้วดึง pick เฉียงขึ้นด้านบน แล้วมันจะได้ sound ที่คม มันจะไม่หยุดนะฮะ ตัวนี้จะยกออก ถ้าเล่นอย่างเงี้ยมันไวเวโต้ได้ นะ ระหว่างที่เล่น riff เนี่ยเวลาเราไปเล่นสดหรือเล่นโชว์เอาว่าโชว์แล้วกันนะ มันก็ยังสามารถที่จะแทรกเข้าไปได้ระหว่างช่องว่างหรือหรือ voice voice ที่เป็นช่องว่างของอากาศตัวโน้ตที่หลังจากเล่น riff จบแล้วนะครับ นะ นะระหว่างที่ร้องไปด้วยก็จะเล่นแบบประมาณนี้นะ ผมสังเกตเห็นมือกีตาร์ทั้งไทยยุโรปทั้งรัสเซียทั้งอะไรที่เก่งๆนะเวลาเขา cover เนี่ยเขาไม่ได้ไปเป๊ะๆตาม ตามที่ต้องมาแกะนั่งเกร็งจนตัวเหนียวว่าจะเล่นถูกเล่นผิดใน riff ต่างๆที่เป็น riff ที่ซ่อนอยู่ในระหว่างเพลง หรือเป็นลูกล้อหรือเป็นวลี phrase กีตาร์โผล่ขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะ ทำไมเราถึงต้องไปอยู่ในกรอบขีดตัวเองให้อยู่ในกรอบแคบๆแล้วมานั่งเกร็งกันอยู่ว่าจะเล่นถูกเล่นผิดแล้วก็มาจ้องกันอยู่ว่าเฮ้ยเองเล่นไม่ถูกเองเล่นผิด ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละครับ การที่เราติดอยู่ในกรอบจนเกินไปบางครั้งข้อจำกัดในการพัฒนามันเกิดขึ้นสูงนะครับ เพราะฉะนั้น เราไปดู Ritchie Blackmore ไปดู Deep Purple เล่นบางครั้งในคอนเสิร์ตโซโล่แม่งไม่เหมือนแม่งไม่เหมือนแผ่นเลยเว้ย แต่คนกลับชอบนะเพราะไปเห็นอะไรใหม่ๆเขาฟังโซโล่ในแผ่นจนซ้ำซากจำเจจนชอบจนอินกับมันมาจำได้ทุกท่อนทุกวลี และบางคนก็ยังยึดโยงอยู่อย่างนั้นอยู่ว่าไปดูคอนเสิร์ตอยากจะเห็นเขาเล่นสดๆว่าเขาเหมือนแผ่นไหมเอ้าเป็นซะอย่างนั้นนะ แทนที่จะมองในมุมมองที่ว่าเอ้เขา create เขาครีเอทีฟเขาสร้างสรรค์อะไรสิ่งใหม่ๆที่เป็นดนตรีที่เราควรจะ รู้สึกยกย่องตรงนั้น ซึ่งหลังๆเนี่ยเขาเริ่มเข้าใจกันแล้วคนดูดนตรีก็เริ่มเข้าใจแล้วอ๋อนี่เขาสร้างสรรค์เขาครีเอทีฟ อย่างเพลง Wonderful Tonight เนี่ยอีริค แคลปตันไปเล่นซะเป็นดีว่าเลยนะมีเสียงประสานกระหึ่มไม่หมดท่อนโซโล่เพิ่มไปเป็นสิบนาทีโอ้โหคนอินมากกับคอนเสิร์ตในครั้งนั้นนะครับแค่เพลง Wonderful Tonight เพลงเดียวคุ้มค่าเลย คุณอินมากใช่ไหมกับเพลง สี่ห้า นาทีผมเล่นให้สิบนาทีเลยอีริค แคลปตันพูดอย่างทำอย่างนั้นคิดอย่างนั้นโอ้แล้วก็ออกมาเพราะมากมีเครื่องเป่าเป็นบิ๊กแบนด์เป็นอะไรไปดูนะไปดูใน YouTube ได้อ่ะเพราะฉะนั้นเพลงเหล่านี้เหมือนกันครับเหมือนกันครับเอ้า ได้แล้วนะ ตอนนี้ผมก็จะเล่นอย่างเงี้ย ผมใส่โน้ตท่อนนี้เข้าไปด้วย ซึ่งโน้ตเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ว่ามันจะเล่นอะไรแบบไหนได้บ้างเอ้ามาดูท่อนโซโล่หลังจากร้องจบไปเข้าสู่ท่อนกลาง เขาก็จะสองรอบใช่ไหมฮะ นะพอสองรอบไม่จบอันนี้ผมแถมนะ มาแล้ว เอานะดูนะครับสำเนียงหรือวิธีการเล่นแบบนี้ก็คือ มันจะมีการกระแทกปิ๊กนะสังเกตดีนะ นะ ปึ๊บ แหม ไม่รู้นะเขาเล่นยังไงแต่ผมรู้สึกว่าไอ้นี่มันมันใช่อ่ะ มันใช่สัดส่วนของมันอ่ะ นะ นะเขาเรียก tracking ไอ้อะไรพวกนี้นะซึ่ง blues rock และ blues ชอบใช้เพราะมันมาจากส่วนของ suffer อย่างเช่น นะครับเอ้า นะครับ แล้วก็ สังเกต vibrato ดีๆนะครับ ดูใหม่นะฮะ แล้วก็ อ่า หยุด stop picking จะสังเกตว่าสำเนียงนี้เป็นสำเนียงที่ stop picking ล้วนๆนะครับ อ่า เห็นไหมผมเคยสอนไว้แล้วนะครับ แล้วก็ นะฮะ อ่ามามันจะมันจะเป็น chromatic นะฮะ ผมไม่รู้ว่าตาม tab เนี่ยเป็นยังไง แต่ผมฟังลูกนี้แล้วผม ผมจับจังหวะปุ๊บผมก็ไม่ไปดู tab เลย ก็ใส่ตามที่ผมใส่แล้วมันก็อยู่ใน pattern ที่เป็น chromatic ของ minor blues D minor blues เนี่ยนะครับ pentatonic นะครับอ่ะ ไปเลยฮะ ไปเลยนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไหลแบบ chromatic นะฮะ นะครับ ใหม่นะฮะ นะครับ มันก็ได้สำเนียงใกล้เคียง ไม่ใกล้เคียงก็ยังได้เทคนิคที่เป็นเทคนิคส่วนตัวของคุณเวลาคุณเล่นเพลงนี้นะครับ อย่าไปซีเรียสนะมันจะต้องเหมือนแผ่นเป๊ะๆนะ ทำเหมือนแผ่นได้ไหมทำได้ อันนี้พูดไม่เกินเลยนะทำได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับ เอาใหม่นะฮะ แล้วมันจะลงตัวพอดีเลย ตรงนี้จะเหนื่อยพลังนิ้วหน่อย ต้อง bending แล้วก็ tremolo นิดๆนะครับ เหมือนกันตัวนี้ อ่าแล้วก็ นะครับ Stop picking release note นะ โน้ตบลู อ่านะครับ อ้าวอะไรเนี่ย แล้วก็ สี่ทีนะ นะครับเอาใหม่นะ แล้วก็ ตรงนี้คืออะไรก็ octave ของ G minor Pentatonic Blues นั่นเอง ไหมครับ อ้าวลืมไปสินะครับ ตรงนี้ก็ เป็นสวีปนิดๆ แล้วก็เรา fall in แล้วก็ แล้วก็ อย่างนี้ก็ได้หรือ release stop pick stop picking นะฮะนี่ก็น่าจะ เอาไปเล่นกันได้สนุกแล้วนะครับเป็นไกด์ให้ดูว่าเขาเล่นแล้ว สร้างเสียงสร้าง phrasing สร้างวลีโน้ตออกมาด้วยการใช้เทคนิค stop picking ผสมกับเทคนิค blues pentatonic กับ chromatic แล้วก็ใส่โน้ต passing เข้าไปใน blues scale นะครับ เขาใช้แค่นี้เป็นเพลงอมตะ ที่มือร็อกยุค ตั้งแต่ เจ็ดสิบนะเพลงนี้น่าจะออกหนึ่งเก้าเจ็ดกว่าๆนะกลางๆปลายๆนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ มันก็คงจะอยู่ใน Highway Star แล้วก็ทำให้ริชชี่แบล็กมอร์เป็นที่ รู้จักและเป็นไอดอลของมือกีตาร์รุ่นใหม่แม้กระทั่งอิงเวย์ก็ยังพูดถึง แม้กระทั่งมือกีตาร์หลายๆคนก็ยังยกย่องให้ริชชี่แบล็กมอร์เป็นไอดอลของเขานะครับ ถ้าเราไม่ศึกษางานที่ไอดอลสร้างไว้หรือคนที่เป็น iconic ในด้าน blues rock อย่างจิมมี่เพจอย่าง ริชชี่แบล็กมอร์อย่างจิมมี่เฮนดริกอย่างถ้าเป็นบลูแบบสายเท็กซัสอย่างสตีวีเรย์ จิมมี่ลีวอลแกนหรือ แม้กระทั่ง สาย ballad blues อย่างลอรี่กาลาเกอร์แกรี่มัว หรือคนที่ เล่นในสายป๊อปร็อกโซลร็อกแบบมาร์คนอฟเลอร์ นะครับ จิตวิญญาณของดนตรีของกีตาร์ที่ไหลมาให้กับคน มือกีตาร์รุ่นใหม่ๆเหล่านั้นนะครับ คุณจะ ไม่เข้าใจมันเลยว่าเฮ้ยเขามากันยังไงสร้างกันยังไงคุณก็มาจับเอาปลายเหตุและก็มาวิเคราะห์กันเอาปลายเหตุนะครับไม่ล้วงลึกไปที่ต้นตอ เมื่อคุณไม่ล้วงลึกไปที่ต้นตอ การแตกแขนงในความคิด ใน skill ของคุณมันจึงมีข้อจำกัดนะครับ ถ้าไม่เชื่อ ก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่ผมยืนยันเสมอว่านี่คือ แนวทางของมันนะครับยังมีอีกหลายคนมือกีตาร์ที่เราต้องดูต้องศึกษานะครับ หลังจากที่เราไปดูมือกีตาร์คนที่เขา success แล้วประสบความสำเร็จแล้วเก่งแล้วเป็นระดับปรมาจารย์แล้วเขามาพูดเขาก็จะพูดถึงเรื่องเหล่านี้แบบนี้แหละครับ นะครับเชื่อผม ไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่ว่า บอกสุดท้ายแล้วก็บอกเชื่อเถอะเชื่อผม